โอเค
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเจ้าอนุพงศ์เฮอริเทจครับวันนี้จะพาไปชมบรรยากาศภายในงานวัดดอนราวนะครับ
ไม่จำเป็นต้องมีเหมือนที่คนอื่นเขามี แค่มีในสิ่งที่ทำให้ชีวิตเราด
ตำบลลองีเข้เสืออำเภอเมืองสายครับวันที่
มันก็เพียงพอแล้วครับพี่น้องครับ
9 เมษายน 2567 นะครับ
วัยรุ่น TikTok ยาวไปยาวไป
ไม่เป็นความไร ที่สำคัญก็จะได้ขยื่นเงินเดือนจะได้ขยับทำอะไรจะไม่ติดไม่ขัดในหน้าที่การงาน ผู้ใหญ่ก็มาอุปถัมภ์ค้ำชูดูแลเรา
และช่วงนี้เราขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย มาแต่แม้แต่บุญกันได้พระป่าลอยฟ้าสายสวรรค์
เข้าสู่ทีมงานสายโชว์เมืองชลครับ
อยากจะ
นำทีมโดยเสี่ยโบ้ครับ บริการทุกท่านในด้านของความบันเทิง กับทีมงานรถพลังเสียง พร้อมโคโยตี้สาวสวยสุดเซ็กซี่ครับ มีงานครั้งคราวใดฝากกันไว้ด้วยนะครับนี่คือทีมงานของเสี่ยโบ้สายโชว์เมืองชลครับ ไม่ว่าจะเป็นงานแห่ตามพิธีต่างๆนะครับ งานบุญงานบวชหรือว่าจะเป็นงานเลี้ยงสังสรรค์นะครับ เราก็บริการทุกท่านนะครับผมโดยความอลังการงานสร้างครับ หรือจะมาทำเครื่องเสียงนะครับ เราก็มีทีมงานในการรับออกแบบติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ให้กับทุกท่าน มอบความเชื่อมั่นให้กับทีมงานเราได้เลยนะครับ งานตีตู้โสดงาน sound concept งานวางระบบสวยหรูดูดีมีสไตล์ครับ ติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook นะครับ โบ้สายโชว์เมืองชลได้เลยนะครับพี่น้องครับ บริการทุกท่านทุกงานด้วยความประทับใจครับ ไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานบวชงานสวดงานแต่งงานฉลองตำแหน่งหรือขึ้นบ้านใหม่ งานเล็กงานใหญ่งานใกล้งานไกลเราไปทุกที่ ยกเว้นงานช่วยงานฟรีบางทีแล้วไม่ว่างนะครับ ฝากไปด้วยนะครับผมงานแห่ต่างๆนะครับ หรือจะเป็นติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ภายในแบบ VIP นะครับ งานปาร์ตี้